คนเราเนี่ยมันติดความหวานเพราะอะไรหรอ แล้วถ้าอยากจะเลิกก็เลิกยังไงถึงจะแบบได้ผลนะแล้วมันจะเลิกได้ไง น้ำตาลนี่คือมีฤทธิ์เหมือนยาเสพติดเลยค่ะ คือทำให้คนเราติดได้ มันจะมีฤทธิ์ทั้ง addict คือแบบมีความอยาก มี withdrawal รู้สึกถอน รู้สึกแบบ craving มีความต้องการน้ำตาลอย่างนี้เลยนะ แล้วมันก็กระตุ้นสมอง ก็คือแบบว่าอยาก มีฤทธิ์ถอนน้ำตาล อยากได้น้ำตาล อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราขาดน้ำตาลจะเป็นไงหรอ ชีวิตเศร้า หงุดหงิด หมดพลัง โมโห หิว อยากกินน้ำตาล อยากกินขนม อยากกินของหวาน มันมีแค่นี้ไง มันมีแบบว่าอาการถอนคืออยากอ่ะ ฉันอยากกิน แต่ไม่ถึงขนาดแบบว่าไปก่ออาชญากรรม หรือไปใช้น้ำตาลผิดวัตถุประสงค์ น้ำตาลก็ไปทำอาหารน่ะ ไม่ได้เอาน้ำตาลไปทำเรื่องอื่นอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ปล่อยให้เป็นยาเสพติด แต่ฤทธิ์การติดน่ะมันเยอะ บางคนเลิกไม่ได้เลยนะ รู้ว่ามันไม่ดีแต่ก็เลิกไม่ได้ ถ้าเรารู้ข้อเสียว่าข้อเสียอะไรหรอ เช่น 1หลอดเลือดอักเสบค่ะ เกิดทำลายหลอดเลือดค่ะ อันที่2 โปรตีน พอมันไประหว่างมันเดินทางเนี่ย มันเจอโปรตีนมันจับตกตะกอนหมดเลยค่ะ โปรตีนมีอะไรบ้างล่ะ ฮีโมโกลบิน ฮีมต่างๆ คอลลาเจน อิลาสตินต่างๆ เป็นโปรตีนหมดเลยนะ มันตกตะกอนหมดเลย ที่เราไปตรวจว่า เฮ้ย เป็นเบาหวานหรือเปล่า ฮีโมโกลบิน A1C เนี่ย คือเป็นน้ำตาลที่ตกตะกอนค่ะ คือเป็น ไม่ใช่น้ำตาลตกตะกอน เป็นฮีโมโกลบินที่โดนน้ำตาลมาเกาะแล้วตกตะกอน มันก็ใช้งานไม่ได้แล้ว เป็นแบบเสื่อมเสียสภาพไป ข้อที่3คือเกิดไขมันพอกตับ แล้วก็ไม่ได้พอกแค่ตับนะ เกิดเป็นเหมือนกับพอกอวัยวะภายในค่ะ ซึ่งทำให้อวัยวะพวกนั้นนะมันทำงานผิดปกติไป มันเคยทำงานของมันได้ มันโดนไขมันเข้าไปแทรก มันก็ทำงานผิดปกติไป ก็คือเกิดการอักเสบอยู่ภายในอ่ะ ก็เกิดเป็นโรค NCD อะค่ะ โรคเบาหวาน ความดันไขมัน หัวใจไตตับ มันไปพอกหมดอวัยวะทำงานได้ไม่ดี แล้วเมื่อกี้หมอบอกแล้วหลอดเลือดก็อักเสบด้วยตั้งแต่มันคลูดผ่านหลอดเลือดใช่ไหม มันก็เป็นผลหมดเลยอะค่ะ ก็เกิดเป็นโรคอ้วนโรคอะไรตามมา เนี่ยก็คือข้อเสียของมัน แล้วก็พอน้ำตาลมันกินเข้าไปมันไปกวนพวกไมโครไบโอมแบคทีเรียดีๆในลำไส้ ในลำไส้เราเป็นแหล่งของแบคทีเรียนะ เยอะมากใน 90% อยู่ที่ลำไส้นะ พอน้ำตาลเข้าไปมันเป็นความหวานมันไปเลี้ยงแบคทีเรียตัวดีตัวไม่ดีตัวดีต่ำลง มันก็ทำให้ไมโครไบโอมข้างในเราไม่สมดุล น้ำตาลมีข้อเสียเยอะมาก แล้วหลายคนก็บอกก็รู้หมอ รู้ว่าของหวานแต่มันชอบกินอะอยากจะเลิกเลิกยังไง ฟังเลยค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆแล้วน้ำทำให้ blood flow ดี เลือดไหลเวียนดี มันก็ขับอะไรล่ะ พวกน้ำตาลที่มันสะสมออกจากร่างกายไง ขับน้ำตาลส่วนเกินออกไป แล้วก็พอมันน้ำตกเข้าไปถึงท้อง ก็รู้สึกว่าอิ่มท้อง พอจะเกิดกินอาหารอยู่ก็จะทำให้อิ่มเร็วขึ้น หิวช้าลง ถ้าคุณไม่ขาดน้ำนะ ข้อที่2คือห้ามอดอาหาร บางคนบอกว่าฉันจะอดอาหาร อดอาหารยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าสารอาหารไม่พอ nutrient คุณไม่พอ คุณต้องกิน macronutrient micronutrient ให้เพียงพอค่ะ คุณจะรู้สึกว่าเพียงพอ คุณจะไม่มีความอยากของหวานมาก คือกินทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันไฟเบอร์นี่เป็นตัวดีมากเลยพองอยู่ในลำไส้ ลดการดูดซับของน้ำตาล กินพวกนี้เลยค่ะ แต่เลือกกินให้มันเปลี่ยนสารอาหารน่ะ แต่ไม่ใช่อดอาหาร ต้องเปลี่ยน mindset ก่อน ต้องดื่มน้ำเยอะๆ นอนให้พอ อย่าอดอาหาร กินอาหารที่มี macro micronutrient ให้พอ แต่แบบว่าโอ้ยหมอก็อยากแล้วในไฟเบอร์หมอไม่ช่วยหรออ่ะอันนี้มันก็โอเค มันเป็นทางอ้อมๆว่าคุณกินไฟเบอร์ไปคุณก็อิ่มท้องไฟเบอร์เหมือนออกซิไฟเบอร์เนี่ยอ่ะคุณกินออกซิไฟเบอร์อย่างเงี้ย เข้าไปคุณก็ได้ไฟเบอร์ตั้ง 20 กรัมแล้ว มันก็เหมือนกินผักผลไม้เยอะมากเป็นกะละมังอย่างเงี้ยคุณได้สารต้านอนุมูลอิสระคือคุณได้สารอาหารไปเพียงพอประมาณเนี้ย